ต้มน้ำปลาร้าจารย์สุกกระสับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่พี่น้อง อืม เดี๋ยวเทน้ำเลย อืม ต้มน้ำปลาร้าหอมๆเลยครับผม
สมุนไพรเยอะ
สมุนไพรเนาะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชี
นี่
ใส่น้ำมะขามเนาะ
นี่พี่น้องโอ้โห อ่ะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวใส่ เครื่องปรุงก่อน นะครับพี่น้อง มา
เด็ดใส่เลย เด็ดใส่เลยครับ
กำลังจะใส่เครื่องปรุงก่อน พริกป่น โรย
อืมก็อย่าใส่เยอะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดมากเลยครับผมเนี่ย
มันจะเผ็ดพริกมันอันนี้
พริกตำเองเนาะ
ดูดิ
เปล่า แดงเลยครับผม
เด็ดผักใส่แบบเออ
อืมผักใส่หน่อย
เด็ดเลย
สูตรจารย์สุขเองนะครับผมสูตรนี้เนาะ บางสูตร ก็อาจจะคล้ายๆกันเนาะเราก็เพิ่มเติมแต่งนิดหน่อยนะครับผมสูตรใครก็สูตรใคร โอ้ย น้ำพี่น้อง อืม ปลาดุกปลาดุก
หอมพริกมาก
อ๋อ โอ้โห เดี๋ยวสดเลยครับผมขออนุญาตสด สดแห้งบ่ได้นะครับผม
ร้อนนะ
อืม มาครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกคนสู่ทุกคนเนาะ ทุกคนทุกท่านนะครับผมถ้าเลิกงานแล้วก็เดี๋ยวมากินข้าวกับจารย์สุขนะครับผม จัดเลยแล้วกันวันนี้นะครับผมอือ อือนี่โอ้ยปลาดุกเนื้อแน่นๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม
สดไหม สดจากบ่อ
อืม เนื้อแน่นดีมากเลยอ่ะ อืม สุดยอดเลย
สดจากบ่อนครนายก
อืม อืม
จำเป๊ะ
อืม เป็นไงปลาลูกโดดอีก
อืม
อืม ไม่มีพริก <coughs> หยวกใส่นะครับผม นี่ก็ใส่เนาะบ่มีกับบ่ต้องใส่ก็บ่เป็นหยังครับผม อืม สุดยอดเลย เนื้อแน่นมากเลยปลาบอครับผม ปลาดุก เขาเลี้ยงเนาะ
ปลาดุกเลี้ยง
ปลาดุกเลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงแบบ บ่อปูนะเป็นบ่อบ่อดินนะครับผม
บ่อบ่อดินเลยบ่อใหญ่ๆอ่ะ
บ่อดิน บ่อดิน เลี้ยงเป็นสระเลยเนาะ อืม
อันนี้แกอาจจะไม่เลี้ยงนะมันหลุด มันหลุดมา
เนาะ
มันเหมือนปลาอะไรที่แกเอามาให้น่ะ
อืม อืม
อืม
ปลาหลุดเข้ากระชัง
ใช่
อืม อ่ะ
ขอบคุณเนาะ
อืม
ทีมงาน
ขอบคุณทีมงานแม่แพรวาชาแนลที่เอาปลามาให้เนาะ
มันจะเริ่มลงเรื่อง
อืม
อยู่เป็นปีก็ได้กินเป็นปีพี่น้อง
อืมอืม
ให้จานซุกโซโล่ นำอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
อืมเรียงสาลายแล้ว
อืม
อืม
สดไหม
ปลาสด คนนี้จำเบ๊ะ อืม พริก
เขาเรียกว่าอะไร
ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า
อืม
อืม อืม อืม
อืม เด็ดเหลือหลาย
สุดยอดเลย อืม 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 ตำข้าวเหนียวเบ๊ะเข้าไป อืม อืม สุดยอดเลย อืม
กำลังเข้าที่
กำลังแซ่บ อืม
สมมาพระควรเนาะ
สมมาพักควรแล้วครับผม เดี๋ยวพบเจอกันไหมเนาะ
เอาสดอีกก่อน
อีพีหน้า คลิปนี้จารย์สุขต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ